สวัสดีครับ สวัสดีครับกลางวันนี้นะครับนะน้องมีวัตถุมงคลนะครับนะเรายังลุยกันต่อนะฮะกับพระขุนแผนผงพลายกุมารรุ่นแรกนะครับพุทธพิเมตตาอธิษฐานจิตโดยพระอาจารย์อดิเรกนะครับนะบอกเลยนะฮะในหนึ่งรุ่นนะยังร้อนแรงสม่ำเสมอพี่นะยังร้อนแรงสม่ำเสมอวันนี้นะครับได้มาอีกสิบแปดลุ้นสุดท้ายครับได้มาสิบแปดลุ้นสุดท้ายครับหาค่อนข้างยากนะพี่นะนะพี่ๆก็แบ่งมาบวกบางๆมานะฮะผมก็อยากมาแกะให้พี่ๆได้รับชมนะฮะส่วนใครอยากได้ลุ้นนะครับตอนนี้ลุ้นเหลือไม่มากแล้วพี่นะลุ้นของเรานะเหลือแค่นี้นะพี่นะนี่ ลุ้นของเราจะเหลือแค่นี้เองพี่เลขหกเก้านะเลขเจ็ดเจ็ดเลขเจ็ดศูนย์นะแปดศูนย์เลขสองเลขสิบเอ็ดนะครับลุ้นละสองร้อยห้าสิบบาทยกคู่สี่ร้อยพี่เหลือเพียงแค่นี้แล้วนะเหลือเพียงแค่หกลุ้นสุดท้ายแล้วพี่ชายนะครับเอาไปลุ้นเองกันได้เลยนะครับส่วนวันนี้นะครับนะผมก็ปิดมานะครับวันนี้ปิดมาได้อีกสิบแปดลุ้นนะครับเดี๋ยวเราวันนี้เรามาลุ้นไปพร้อมๆกันพี่ชายนะครับเราไปลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับส่วนรายการที่ผมเปิดลุ้นนะฮะราคาก็ตามอ่าอ่าเนื้อเลยนะครับราคาตามเนื้อเลยนะครับแต่ผมจะแจ้งไว้ทุกองค์นะครับเดี๋ยววันนี้กลางวันนี้เรามาลงรับชมไปพร้อมๆกันครับพี่ชาย ถ้าหากถูกใจตรงไหนนะครับนะปิดกันเข้ามาได้เลยนะฮะถ้าหากถูกใจตรงไหนปิดกันเข้ามาได้เลยนะครับเดี๋ยวเรามาลุยรายการแรกกันเลยแล้วกันนะพี่นะถ้าหากชอบถูกใจรายการไหนทักมาได้ที่ ไอ ดี ไลน์ และเบอร์โทรผมได้เลยนะครับซึ่งเป็นหมายเลขเดียวกันพี่นะฮะซึ่งเป็นหมายเลขเดียวกันนะครับเดี๋ยวเรามาลุยรายการแรกกันเลยพี่ชายนะครับรายการที่หนึ่งครับ มาฮะ แป๊บนึงพี่นะ รายการที่หนึ่งครับมาฮะ รายการที่หนึ่งครับมาฮะเปิดพร้อมๆกันครับพี่ชาย นี่ฮะรายการที่หนึ่งครับ รายการนี้เปิดออกมาครับรายการนี้ หนึ่งจุดหก ครับ รายการนี้ หนึ่งจุดหก นะฮะพี่นะผมขอดูใบรายการสักครู่นะฮะ ใบรายการเดี๋ยวแป๊บนะครับพี่ชาย มาฮะ รายการนี้ครับเปิดออกมาเป็นเนื้อผงพยางนิ้วดำนะฮะด้านหน้ากากทองนะฮะ ฝังกุมารยืนยงนะฮะฝังกุมารยืนยงพลายฮะ นี่ ฝังกุมารทองนะฮะพลายยืนยงพี่เลขคนเบอร์สี่หนึ่งฮะรายการนี้เอาไปสองร้อยพอนะครับรายการที่หนึ่งเอาไปสองร้อยบาทพอครับพี่ชายนะฮะ นะฮะ ต่อมารายการที่สองฮะ รายการโอ้โห รายการที่สองเปิดมาทีเด็ดเลยฮะเช้านี้ รายการที่สองเปิดมาทีเด็ดเลยครับเช้านี้ฮะรายการนี้นะครับเป็นเนื้อกระเบื้องดินเผาสีฟ้าครับเป็นเนื้อกระเบื้องดินเผาสีฟ้าพี่เลขคุณเบอร์หมายเลขหนึ่งหนึ่งฮะเลขคุณเบอร์หมายเลขหนึ่งหนึ่งพี่รายการนี้ขอสามร้อยนะพี่ชายรายการนี้จัดให้สามร้อยพอครับพี่ชายรายการที่หนึ่งนะฮะรายการที่สองนะครับเลขคุณเบอร์หนึ่งหนึ่งนะครับนะจัดไปพี่ชายขอเบาๆฮะ จัดไปฮะขอที่สามร้อยบาทพอนะครับ ต่อมารายการที่สามเปิดออกมาฮะ รายการนี้เป็นเนื้อผงพลายทูโทนฮะ นี่ฮะขาวน้ำตาลหลังฝังเม็ดเหล็กไหลครับเลขโค้ดเบอร์หมายเลขสามสิบเจ็ดครับ เลขโค้ดเบอร์หมายเลขสามสิบเจ็ดพี่รายการนี้เอาไปสองร้อยยี่สิบบาทนะ เอาไปสองร้อยยี่สิบบาทพอครับพี่ชายรายการที่สามนะครับ ต่อมารายการที่สี่ฮะ รายโอ้โห รายการที่สี่ฮะเปิดออกมาพี่รายการนี้เป็นเนื้อดินเผา ฝังพลอยเต็มสูบฮะเลขขนเบอร์หมายเลขเจ็ดสิบแปดนะฮะเลขขนเบอร์หมายเลขเจ็ดสิบแปดพี่รายการนี้นะครับปิดกันไปหกเจ็ดร้อยนะปิดกันไปหกเจ็ดร้อยพี่ฝังพลอยเม็ดใหญ่ๆแบบนี้น้องขอที่สามร้อยห้าสิบบาทพอน้องขอสามร้อยห้าสิบบาทพอรายการนี้เป็นเนื้อดินเผานะพี่นะรายการที่เด็ดเลยครับขอสามร้อยห้าสิบบาทพอพี่นะรายการ limited นะครับหรือรายการหายากนะเปิดแบบปังเบาพี่สามร้อยห้าสิบบาทพอนะครับต่อมารายการที่ห้าเปิดออกมาพี่โอ้โหรายการที่ห้าเปิดออกมารายการนี้เป็นเนื้อยอดนิยมพี่รายการนี้เป็นเนื้อผงจินดามณีหน้ากากเงินแท้ครับนี่โอ้โห หน้ากากเงินแท้เลขคุณเบอร์หมายเลขยี่สิบเก้ารายการนี้เป็นเนื้อจินดามณีฮะองค์นี้ขอที่สามร้อยห้าสิบบาทนะพี่นะรายการนี้หน้ากากเงินแท้นะพี่นะรายการท็อปเลยนะ หกจุดหนึ่ง เลยนะพี่ชายนะ <coughs> ต่อมารายการที่หกครับ รายการที่หกเปิดขึ้นมาพี่โอ้โห รายการนี้รายการท็อปบนอีกนะพี่รายการนี้เป็นเนื้อผงพยางนิ้วดำหลังติดจีวรฝังตะกรุดเงินแท้สามดอกพี่เลขโค้ดเบอร์แปดศูนย์นะฮะเลขโค้ดเบอร์แปดศูนย์พี่ฝังตะกรุดเงินแท้สามดอกฮะรายการนี้จัดให้พี่นะขอที่สามร้อยฮะขอที่สามร้อยบาทพี่ชายนะครับรายการนี้รายการที่หกครับโอ้โหนะทีเด็ดเลยนะพี่ชายนะทีเด็ดเลยนะครับนะ ต่อมาครับมาลุยกันต่อพี่ชายนะฮะกับพระผงพลายกุมารรุ่นแรกพระอาจารย์อดิเรกครับมาฮะรายการที่เจ็ดนะขออนุญาตเปิดฮะ รายการที่เจ็ดเปิดออกมาเป็นหกนะฮะรายการนี้นะฮะรายการที่เจ็ดเปิดออกมาเป็นเนื้อจินดำดีณหน้าทองนะฮะเอ้ยณหน้าเนื้อติดแผ่นเงินแท้หลังฝังเม็ดอุครับเลขโค้ดเบอร์หกเก้าโอ้โห รายการนี้เนื้อจินดามณีรายการ top พี่รายการ top พี่รายการนี้นะครับจัดให้พี่ๆนะครับขอที่สามร้อยห้าสิบบาทสามร้อยห้าสิบบาทพี่ได้รายการ limited แบบนี้นะครับได้รายการ limited แบบนี้เลยนะรายการนี้รายการที่เจ็ดครับพี่โอ้โหนะทีเด็ดเลยพี่จ๋านะต่อมาครับรายการต่อไปพี่รายการที่แปดครับโอ้โหเปิดมาแต่ละองค์บอกเลยว่าทีเด็ดทุกองค์ฮะทีเด็ดทุกองค์เลยฮะรายการที่แปดเปิดออกมาครับรายการนี้ เป็นเนื้อกระเบื้องดินเผานะเป็นเนื้อกระเบื้องดินเผาสีเหลืองพี่โอ้โหเลขคุณเบอร์สี่หนึ่งฮะเลขคุณเบอร์สี่หนึ่งพี่นะรายการนี้เนื้อกระเบื้องดินเผาเอาไปสามร้อยบาทนะครับสามร้อยบาทครับพี่ชาย ต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปฮะรายการที่เก้าฮะ รายการที่เก้าเปิดขึ้นมาพี่โอ้โห รายการนี้เนื้อผงพลายทูโทนขาวแดงนะฮะหลังฝังตะกรุดเงินสองดอกฮะเลขคุณเบอร์หกศูนย์นะฮะนี่ ฝังตะกรุดเงินฝั่งซ้ายฝั่งขวานะพี่นะ นี่ฮะรายการนี้เอาไปพี่ชายนะครับสองร้อยห้าสิบบาทพอฮะรายการที่เก้านี่ครับนะ มาลุยฮะรายการที่สิบครับพี่ชายนี่ครับรายการที่สิบเรามาลุยกันต่อฮะ นี่ฮะแต่ละรายการนี่ครับวันนี้ ทีเด็ดเลยพี่ชายนี่ครับทีเด็ดเลยนะครับเดี๋ยวน้องเติมไปรายการเพิ่มกันนะฮะ นี่ฮะ รายการที่สิบครับโอ้โห รายการที่สิบเปิดขึ้นมาพี่ รายการนี้ฮะ เนื้อชมพูเนี่ยฮะเนื้อชมพูนุชสะกดใจฮะนี่ติดหน้ากากองค์แบ็คองค์เงินพี่ติดหน้ากากสองกษัตริย์แบ็คองค์เงินพี่เลข code number หมายเลขสี่สิบเอ็ดฮะเลข code number หมายเลขสี่สิบเอ็ดนะฮะรายการที่สิบครับโอ้โห งามๆนะรายการนี้สองร้อยห้าสิบบาทพอครับพี่ชายฮะรายการที่สิบนะครับ มาลุยกันต่อครับไปกันต่อพี่ชายนะฮะรายการถัดไปรายการที่ สิบเอ็ดนะฮะเนี่ยรายการที่สิบเอ็ดเปิดขึ้นมาพี่รายการนี้นะครับ เป็นเนื้อจินดามณีนะครับเป็นเนื้อจินดามณีครับรายการนี้โรยหยกเรืองแสงฮะ รายการนี้โรยหยกเรืองแสงครับพี่นี่ หยกเรืองแสงพี่เลข code number หมายเลขแปดศูนย์เอาไปพี่สองร้อยยี่สิบบาทพอพี่นะฮะหยกเรืองแสงนะพี่ชายนั้นรายการนี้รายการที่สิบเอ็ดนะครับ มาลุยกันต่อพี่ชายรายการถัดไปครับรายการที่สิบสองฮะ รายการที่สิบสองเปิดขึ้นมาพี่โอ้โห รายการนี้นะครับรายการนี้เป็นเนื้อก้นคกติดหน้ากากนวะฮะเนื้อก้นคกติดหน้ากากนวะเลขค้นเบอร์ยี่สิบเก้าโอ้โหด้านหน้าเนื้อก้นคกโคตรสวยเลยพี่เลขนี้โคตรสวยเลยพี่นะรายการนี้เอาไปสามร้อยบาทนะครับโอ้โหดูนะ ดูมุมที่โคตรดูยังสวยพี่ชายนะฮะหน้ากากนวะสามร้อยบาทพอครับพี่ชายเปิดแบ่งปันให้พี่นะเนี่ยฮะเปิดแบ่งปันให้พี่ๆครับนี่ฮะต่อมาครับรายการถัดไปครับพี่ชายนะรายการถัดไปเป็นรายการที่ สิบสามครับ รายการที่สิบสามเปิดขึ้นมาพี่รายการนี้นะครับเป็นเนื้อดินเจ็ดโป่งหลังฝังตะกรุดสามดอกนะฮะโอ้หลังฝังตะกรุดห้าดอกพี่พูดผิดนะฮะหลังฝังตะกรุดห้าดอกเลขค้นเบอร์หมายเลขห้าสองฮะเลขค้นเบอร์หมายเลขห้าสองพี่รายการนี้เอาไปพี่เบาๆฮะสามร้อยห้าสิบบาทนะครับสามร้อยห้าสิบบาทพี่ปิดกันเข้ามาได้เลยนี่อ่ะเนื้อดินเจ็ดโป่งนะฮะเอาไปครับนี่นะ ต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปครับรายการถัดไปเป็นรายการที่สิบสี่ฮะ รายการที่สิบสี่ครับเปิดขึ้นมาพี่โอ้โห รายการนี้เปิดออกมาเป็นเนื้อกระเบื้องดินเผาสีม่วงฮะเนื้อกระเบื้องดินเผาสีม่วงพี่เลขค้นเบอร์หมายเลขสองเก้าเลขค้นเบอร์หมายเลขสองเก้าพี่รายการนี้เอาไปฮะเนื้อกระเบื้องสีม่วงสามร้อยบาทนะครับสามร้อยบาทนะครับนะต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปครับนะรายการถัดไปเป็นรายการที่สิบห้ารายการที่สิบห้าเปิดออกมารายการนี้เนื้อดินเผาฝังตะกรุดสองดอกพี่ฝังตะกรุดโทนใหญ่สองดอกพี่เลขค้นเบอร์หมายเลขสี่สิบสองฮะเลขค้นเบอร์หมายเลขสี่สิบสองพี่ฝังตะกรุดใหญ่พี่เอาไปเพียงแค่สามร้อยบาทพอพี่ฝังตะกรุดเงินใหญ่นะพี่นะเอาไปสามร้อยบาทพี่คลาสสิกสวยๆอย่างนี้พี่นะครับพระผงขุนแผนพลายกุมารรุ่นแรกพระอาจารย์อดิเรกฮะ ต่อมาครับพี่ชายรายการต่อไปพี่รายการที่สิบหก รายการที่สิบหกเปิดขึ้นมาพี่รายการนี้เป็นเนื้อทูโทนฮะนี่ผมผงพลายทูโทนพี่รายการนี้หลังฝังตะกรุดสามกษัตริย์เลขค้นเบอร์หมายเลขสี่สิบสามฮะเอาไปพี่สองร้อยห้าสิบบาทเอาไปพี่สองร้อยห้าสิบบาทครับรายการที่สิบหกฮะ ต่อมาครับลุยกันต่อพี่ชายรายการถัดไปครับรายการที่สิบเจ็ดฮะ รายการที่สิบเจ็ดเปิดขึ้นมาพี่รายการนี้เปิดขึ้นมาได้ทีเด็ดเลยฮะรายการนี้นะครับเป็นเนื้อหน้าหน้าเป็นเนื้อหกสิบรายการนี้เป็นติดแผ่นเงินแท้พี่อ้าวติดแผ่นเงินแท้นี่ฮะนี่ฮะด้านหน้าปั๊มจีวรพี่ชายนี่ครับนี่ฮะสวยๆเลยโอ้โห นี่ฮะติดเงินแท้นะครับหลังฝังเม็ดอุกนะรายการนี้เอาไปสองร้อยห้าสิบบาทพอพี่เอาไปสองร้อยห้าสิบบาทพี่สำหรับเนื้อจินดามณีฮะโอ้โหทีเด็ดเลยได้พี่จ๋าทีเด็ดเลยต่อมารายการสุดท้ายพี่ชายรายการสุดท้ายของ อี พี นี้เปิดขึ้นมาครับพี่รายการนี้เปิดขึ้นมาเป็นเนื้อ ไม้ขนุนโอ้โหเนื้อไม้ขนุนตลายพายฮะเนื้อไม้ขนุนพี่เลข code number อยู่ที่ไหนเอ่ยเลข code number อยู่ที่ไหนเอ่ยนี่ฮะ เนื้อไม้ขนุนเลข code number ด้านหน้านะพี่เลข code number อยู่ด้านหน้าครับเลข code number อะไรเอ่ยนะสามหนึ่งหรือเปล่าพี่เก้าศูนย์หรือสามหนึ่งนะฮะพี่พี่ดูเอานะฮะเนื้อไม้ขนุนพี่โอ้โหคลาสสิกจิตคลาสสิกจัดพี่ชายรายการนี้เอาไปฮะสามร้อยบาทพอพี่สามร้อยบาทพอพี่นะครับโอ้โหนะวันนี้ก็เปิดมาแล้วพี่ชายนะสิบแปดรายการพี่ได้มาแค่นี้นะนะสนใจใครลุ้นนะพี่นะเหลือแค่นี้นะพี่นะ นี่ฮะหกเก้าสิบเอ็ดแปดศูนย์นะครับแปดศูนย์เจ็ดศูนย์นะครับสอง เจ็ดเจ็ดนะเหลือเพียงแค่นี้แล้วนะครับใครถูกใจองค์ไหนปิดกันเข้ามาได้เลยนะครับใครถูกใจองค์ไหนปิดกันเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ฝากขอบคุณพี่ท่านที่ติดตามนะครับขอบพระคุณมากครับ